แล้วล่ะให้มีคน ดู
ชาร์จแบต ก่อน
Hello stockguru welcome to อะไรนะ ต้องมือไหนวะเดี๋ยว
เอาไปเดี๋ยวนะ
นะ Hello stockguru welcome to GooGrant Channel ครับ ครับ Hello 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 stockguru Hello อะไรวะ ครับ เออ เรากำลังอยู่บนเรือนะครับ เราอยู่บนเรือ แล้ว เรากำลังจะออก เที่ยว เนี่ยเหรอ เราจะไปเที่ยวเหรอ โอ้กางเกงในเข้าวินแป๊บหนึ่ง
อุ้ยน่าเกลียด
เข้าวินกลางไลฟ์เลย
แต่เอง ไอ้ปลั๊กเต้าเสียบเขาอยู่ไหนวะ
เราต้องเสียบไม่รู้จ้ะ เราก็ซื้อใหม่จ้า
ไม่รู้อ่ะเขาไม่ได้เก็บเงินให้เรา
Hello เดี๋ยวเอามาแต่คนเพิ่งมาคนเพิ่งมามา Hello stockguru welcome to <laughs> พอแล้วจริง
อายเขาจริง
เออ
อายนิดนึง
ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะครับ เราอยู่บนเรือ สักอย่างนี่แหละชื่อเรืออะไรวะ เออ นั่นแหละ เราอยู่บนเรือยอช
พีพี
เรือเฟอร์รี่ข้ามสมุทรนะครับ ไม่ข้ามหนังสือ
ว่าแล้ว
ตึกโป๊ะ
เอาพีไปเก็บ
เออ นะครับ ที่ตี 2ที่ไทยตี 2นอนหมดแล้ว นอนไปนะครับ ไม่สนใจนะครับ
เรื่องของคุณ
<laughs> เรื่องของคุณคุณนอนเราไม่สนใจนะครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างฮะ
เหรอ
เป็นยังไงบ้าง นี่เราอยู่นี่ เราอยู่ในมีภาพมุมสูงไปไหน
ไปหาที่ชาร์จแบตสิถามได้
อ๋อเราอยู่ในเรือ โอเค
หาอะไร
เราอยู่ในเรือนะครับกำลังเดินทางกลับสวีเดนนะครับ แล้วเราก็จะ Hello stockguru Hello stockguru เอาพาสปอร์ตไปด้วยนะแต่ตอนเดินทางไป
เดี๋ยว
เออ นะครับ ตอนนี้เรือยังไม่ออก เรือใช้เวลาอีกประมาณ2 ชั่วโมงนะครับกว่าจะออกนะครับ
ขึ้นมาก่อนทำไมครับ
ไม่รู้แทนที่จะได้อยู่กับเพื่อน
น่าสิครับ
ไม่ได้อยู่กับเพื่อนไม่ได้อยู่กับเพื่อนเลย
ผมก็ไม่เกมเหมือนกันครับ
นะ เราจะเอา Boardgames ไปด้วยไหมไม่แต่เดี๋ยวเขาเอาไปทั้งกระเป๋าเลยนั้นนะเอาไปอยู่แล้ว
ข้าจะชาร์จแบตตอนนี้แหละนาว
จะชาร์จไว้ในนี้เหรอ
แป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวค่อยออกไป
อ๋อ
เพราะยังไม่ถึงเวลาออกไปอยู่ดี
มันหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
เหลือเท่าไหร่ ออกไปก่อนที่เรือจะออก
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นมันจะไม่มีเน็ต
เหรอ
จ้ะ
โอ้
Hello stockguru
ชีวิตค่ะ
เอ้ยพี่พี่พี่ Hello stockguru นะแค่นั้นแหละ
เราจะบอกว่าเล่นด้วยทำไม
นู่นทำไมเด้อ นะฮะเรากำลังจะไปเดินทัวร์ใครอยากจะไปเดินทัวร์ในเรือกับเราบ้าง
ไม่ไป
ไม่ไปก็ไม่ต้องไปนะครับ เออเว้ย
เรื่องของคุณ
ต้องใส่หน้ากากไหม
I usually have need to have
หยิบไปด้วยแล้วกัน หยิบหน้ากากไปด้วยแล้วกัน ไม่รู้ต้องใส่ไหม
I just จะเอาแต่ e body ไม่ต้องเอาไป
บอดดิ้งเอาไปดิงั้นเขาก็ไม่รู้สิเรามาจากไหน
เอาไหน
เอาไปทั้งหมดนั่นแหละเอาไปเก็บ
อะไรวะ
เก็บไปทำไมล่ะตรงนี้นะเอาไปหมดนั่นแหละเออ เออ เราจะไปนะครับ
คิดถึงเว็บหนัก
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับจากประเทศเยอรมนีแล้วนะครับกำลังจะกลับไปที่สวีเดน แล้วเราก็แบกกล่อง
ที่อะไรก็ไม่รู้
เหมือนผู้อพยพชาวจีนมา <laughs> ไม่ได้เลยสิทธิ์แต่ขอโทษ แต่มันเหมือนมาก <laughs> นะมันไม่เอาไปมันไม่หนาว
ไม่เอาเสื้อหนาวไปใช่ไหม
เอาเกมไปนั่งเล่นด้วยไหมเผื่อจะไปหยิบไปด้วย พกพาทุกอย่าง
ทำไมต้องให้เมียถืออะไรเยอะแยะด้วย
ถามว่าสนใจไหมล่ะ
ไม่
เออ
แต่ไม่ดี
นะครับ เรากำลังจะไปที่เรืออย่างใหญ่ เรืออย่างใหญ่เลยนะครับ มีเรือ10ชั้นนะครับ
เต็งเอา ticket มาแล้วใช่ไหม
เข้ามาแล้ว
โอเคเราเต็งนะ
ตกใจขนาดนั้นเชียว
อืม
เห็นไหมล่ะ บอกแล้วให้เอามาทั้งหมด นะครับเราเรือ นี่เป็นเรือเดินสมุทรนะครับ ไม่เดินหนังสือ ไม่เดินดินสอ ไม่เดินปากกา
เออ
เดินสมุทร
สวยมากเลย
เรือที่สวยมากนะฮะ
เธอจะไปไหนล่ะ
ไม่รู้เน็ตหลุดนะครับ เอาเสื้อให้ด้วย
จะไปดาดฟ้าเรือทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเปิดไฟทำไมก็ไม่รู้
ลงไป
ถือว่า
Save energy อยู่เนาะเขาบอกอยู่
save energy นะฮะ เราจะพยายามต่ออินเทอร์เน็ตบนเรือแต่ว่าไม่รู้ต่อได้ไหม
ได้สิครั้งที่แล้วก็ต่อฟรี
ครับ คือสภาพของเรือนะฮะ โคตรใหญ่เลยเชี่ย
กี่ชั้นคะ
เรือกี่ชั้นนะ มีชั้นกับเธอเท่านั้นแหละ
โอ้
<sighs> นะครับ เราจะพาไปทัวร์เรือ อินเทอร์เน็ตป่วยมาก ป่วยสิ เห็นนะ เดี๋ยวนะหาก่อน TT Line เดี๋ยวหาอินเทอร์เน็ต Wi-Fi กัน ไม่มี Wi-Fi ไม่มี Wi-Fi เลย แล้วเราไปไงวะ นี่คือเรือที่เราอยู่นะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพาไป พาไป fitness center มีซาวน่าด้วย
อ๋อเข้าไป
มีฟิตเนสมีซาวน่าด้วยเหรอวะ
ก็เขียนอยู่
แล้วมันเข้าได้ไหม This is the Corona time, so we close everything, even though you pay the full price for the ticket. Come on board. This is the reception. มาเดินดูกัน จะได้เหรอ มันยังกับนี่เลยอ่ะโอ้ Hello ทุกคนก็ Hello กับเรา เราคืองงแล้วนะเนี่ย นี่ร้านอาหาร
เออ4 ทุ่มไหมอะเออ2 ทุ่มหรือ4 ทุ่ม
ไม่คือเราต้องกินที่นี่หรือเปล่า
อืม
อ๋อมันคือมีห้องอาหารบนเรือ เข้าคาสิโนไปด้านนู้นไปดูหน่อยสิใช่งงตึ๊บๆเลย มันจะไปทางไหน คือหรูเกิน หรูแบบไม่คุ้นเคย ปกติเคยขึ้นแต่เรือสำเภาตอนที่มาจากจีนแผ่นดินใหญ่
เดี๋ยว เหรอ
<laughs> โหดปะแล้วออกไปข้างนอกไงอ่ะ
I don't know.
อันนี้คือเล้าเฉยๆ เห็นแล้วเป็นไก่เหรอวะแต่ให้เข้าเล้าเห็นไหมทางนี้ปะ
ช้อปปิ้ง
เฮ้ยคือกำลังหาอยู่ไหน
อะไรนะ
กำลังหาอยู่เนี่ยว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
นี่
นี่ไงข้างนอกโอ้
หัว
ฮะอ๋อก็คือโอ้ใหญ่เกิน shop อยู่ชั้น7
ก็นี่ไง
นี่ชั้น7แล้วชั้น7คือทุกอย่างแหละ
ใช่ไงก็เมื่อกี้ที่ผ่านมาไม่เจอ
ส่วนชั้น 135อ้าวแล้วนี่ล่ะแล้ว2กับ4หายไปไหนอ่ะแล้ว6อ่ะ2 4 6หายไปไหน
ไปเที่ยว
วัดเฮ้ยมี cinema ด้วย
ใช่ เยอะแถวนี้
cinema ก็คือคุณย่าใช่ไหม
ไม่ซิมาโลชั่น
ซีมา นอกจากไม่แก้ของเราแล้วยังปล่อยมุกต่อด้วย Kids Corner Columbus Lounge
อืม
Lucky Vegas ไหมเรา ไม่ต้องเทรดแม่งและบิตคอยเนี่ย
เออลักกี้เป็นกันอยู่ไหนวะ
<laughs> Lucky Vegas กันเถอะ อย่าไปเทรดบิตคอยไม่ดีอันเดินไปทางนู้นดูดิ ข้างนอก มีอันนี้คือทางออกข้างนอกเด็ก
แล้วเรา เดินตรงไป ทางนู้นหรอ
เน็ตกากมากนะงง
เหมือนไปทางผิดที่
เหมือนเราหลง
นี่ไงถึงแล้วไง
หลงแหละอยู่ดีก็โดนด่าบอก you are here.